สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูมัทนาคำแปง จากโรงเรียนวัดโมลีนันทวิมลค่ะ
เรื่องความจุของภาชนะเป็นลิตร จุดประสงค์การเรียนรู้ เมื่อนักเรียนเรียนบทเรียน นี้เรียบร้อยแล้ว นักเรียนสามารถบอกความจุของภาชนะเป็นลิตรได้ ความจุของภาชนะเป็นลิตร จากรูปนักเรียนจะเห็น รูปของน้ำส้มที่อยู่ในภาชนะนะคะ เครื่องหมายปีกานี้แสดงถึง ความจุของภาชนะนั่นเองค่ะ และเครื่องหมายปีกานี้แสดงถึง ปริมาตร ของน้ำส้มภายในขวดนั่นเองค่ะ หลังจากที่ นักเรียน ได้สังเกต รูปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ นักเรียนสามารถแยกความจุและปริมาตร ได้ไหม เรามาช่วยกันตอบคำถามในข้อต่อไปนี้เลยค่ะ จากรูปนักเรียนจะเห็น น้ำแดงในขวดเต็มขวด นะคะ โจทย์ถามนักเรียนว่าน้ำแดงในขวดเต็มขวดตวงได้3ลิตร น้ำแดงในขวดนี้มี ปริมาตร3ลิตรนั่นเองค่ะ ขวดนี้มี ความจุ3ลิตรนั่นเองค่ะ นักเรียนพอจะมองออกไหมคะว่าปริมาตรและความจุแตกต่างกันอย่างไร มาดูโจทย์ข้อที่2ค่ะ จากรูปนะคะเป็นรูปแยม โจทย์ถามนักเรียนว่า แยมในกระปุกเต็มกระปุก ตวงได้1ลิตรนะคะ แยมในกระปุกนี้ ให้นักเรียนเติมคำว่า ความจุและปริมาตรนะคะ ลงใน ช่องว่างนะคะ เรามาช่วยกันเติมคำ ในช่องว่างได้เลยค่ะ แยมในกระปุกมี ปริมาตร1ลิตรนั่นเองค่ะ กระปุกนี้มี ความจุ1ลิตรนั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะ จากรูปเป็นรูปของกะละมัง โจทย์บอกนักเรียนว่าน้ำในกะละมังเต็มกะละมังตวงได้10ลิตร โจทย์ถามนักเรียนว่าน้ำในกะละมังมีจุดจุดจุด10ลิตร นักเรียนจะใส่อะไรดีคะ ระหว่างความจุ หรือปริมาตร ถูกต้องค่ะ ข้อนี้นักเรียนจะได้ว่าน้ำในกะละมังมีปริมาตร10ลิตร ข้อที่2นะคะ กะละมังนี้มีจุดจุดจุด10ลิตร นักเรียนจะใส่คำว่าอะไรดีคะ ระหว่างปริมาตร หรือความจุ ถูกต้องค่ะ กะละมังนี้มีความจุ10ลิตรนั่นเองค่ะจากรูปนี้นะคะ เป็นรูปของน้ำส้ม แต่เป็นน้ำส้มที่ไม่เต็มขวดนั่นเองค่ะ โจทย์ถามนักเรียนว่า น้ำส้มในขวดมีจุดจุดจุด3ลิตร นักเรียนจะเติมคำในช่องว่าง ว่าอะไรดีคะ ระหว่างปริมาตร หรือความจุ ถูกต้องค่ะ ข้อนี้นักเรียนต้องตอบว่าน้ำในขวดมีปริมาตร3ลิตรนั่นเองค่ะจากรูปนี้นะคะ เป็นรูปของน้ำครึ่งขวด ตวงได้1ลิตร น้ำในขวดมีจุดจุดจุด1ลิตร นักเรียนจะเติมคำว่าอะไรดีคะ และคำถามต่อมา น้ำในขวดนี้มีความจุจุดจุดจุดลิตร นักเรียนสามารถตอบคำถามของคุณครูทั้งสองข้อนี้ได้ไหมคะ น้ำในขวดมีปริมาตร1ลิตรค่ะ ถูกต้องค่ะนักเรียน น้ำขวดนี้มีความจุ จากโจทย์ น้ำครึ่งขวดมี1ลิตร ดังนั้นความจุของขวดนี้มีเท่ากับ2ลิตรนั่นเองค่ะ ถูกต้องค่ะนักเรียน จากรูปนะคะ เป็นรูปของเหยือกน้ำนะคะ ที่มีน้ำครึ่งเหยือก โจทย์บอกนักเรียนว่า น้ำครึ่งเหยือกตวงได้2ลิตร โจทย์ถามนักเรียนว่า น้ำในเหยือกมี จุดจุดจุด 2ลิตร และน้ำขวดนี้มีความจุจุดจุดจุด 2ลิตร นักเรียนสามารถ เติมคำตอบในช่องว่างให้คุณครูได้ไหมคะ น้ำในเหยือกมี ปริมาตร 2 ลิตรนั่นเองค่ะ ถูกต้องค่ะนักเรียน น้ำขวดนี้มีความจุ 4 ลิตรนั่นเองค่ะ ถูกต้องค่ะนักเรียน หลังจากที่ นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ ความแตกต่าง ของคำว่า ปริมาตรและความจุแล้วนะคะ ให้นักเรียนมาช่วยคุณครูตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่1นะคะ นมครึ่งกล่องตวงได้2ลิตร กล่องนี้มีความจุกี่ลิตรคะนักเรียน 4 ลิตร ถูกต้องค่ะนักเรียน ข้อที่2นะคะ น้ำส้มครึ่งเหยือกตวงได้3ลิตร เหยือกนี้มีความจุกี่ลิตรคะ เหยือกนี้มีความจุ6ลิตร ถูกต้องค่ะนักเรียน ข้อที่3 น้ำครึ่งกระติกตวงได้10ลิตร กระติกนี้มีความจุกี่ลิตรคะ 20 ลิตรนั่นเองค่ะ ถูกต้องค่ะนักเรียน สิ่งที่ได้เรียนรู้ การหาความจุของภาชนะ อาจทำได้โดย เติมน้ำให้เต็มภาชนะ แล้วตวงน้ำที่อยู่ในภาชนะนั้น ปริมาตรของน้ำที่ตวงได้จะเท่ากับความจุของภาชนะนั้น หลังจากที่นักเรียนเรียนเรื่องความจุของภาชนะเป็นลิตร คุณครูขอฝากใบงาน เรื่องความจุของภาชนะเป็นลิตร ให้นักเรียนกลับไปทบทวนความรู้ที่นักเรียนได้รับในบทเรียนนี้ด้วยนะคะ
ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนบทเรียน นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะกลับไปทบทวนบทเรียนที่เราได้เรียนกันไป แล้วพบกันใหม่ ในบทเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย